เดอบวม
ทายการ์ตูนช่อง Boomerang จากชิ้นส่วนทายถูกก็เก่งทายไม่ถูกก็ไม่เก่ง ไปเลย โอเค ข้อแรกนะครับ
วันนี้หินเฟสโตน
ไหนก็ฟินโต
ยังไม่ถูกครับ
โต
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่โตน
มันคืออะไรอ่ะ
อะไรนะเจสัน
เจสันเจสัน
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ครอบครัวเจสัน
เจสันเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับครอบครัวเจสันข้อต่อไปนะครับ
อะไร
มิสเตอร์บีน
ตอบเลย
ผิดไม่ใช่
ตอบแล้วตอบแล้ว
ไม่ใช่ครับ
อะไรกูไปดูปะเนี่ย
ไม่ใช่
หมีมั้ย
ใช่หมีโยกี้แบร์
มี
โยกี้แบร์ยืนยันคำตอบ
โยกี้แบร์
โยกี้แบร์เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ The Yogi Bear Show ครับโอเคข้อต่อไป
อุ้ยแพนเตอร์
แพนเตอร์
ยืนยันไหมครับ
ยืนยัน
พิงแพนเตอร์เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ไอ้นี่
ต่อไปครับ
อุ้ย
คิตตี้แมวคิตตี้คิตตี้ตอบเลย
แมว
คิตตี้ครับ
เออ
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยเยอะ
ใช่
5 วิ 5 4
เชี่ย
3
ป๊อปอาย
ป๊อปอายป๊อปอาย
ยืนยันคำตอบไหม
ยืนยันยืนยืน
ตอบป๊อปอายนะ
ที่ไม่ใช่เลย
ใช่ไหม
ป๊อปอายโอเคข้อต่อไป
แคมราโล
อุ้ยยืนยันไหมครับ
อะไรอะไร
ยืนยันคำตอบนะแคมราโลนะครับแคมราโลเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เฮ้ยไม่เคยดู
โอเคข้อต่อไปครับ
ไม่ดู
ใช่หรือเปล่า
ไม่ดู
ยืนยันคำตอบไหม
ใช่สกูดู
ไม่ดู
ขอเสื้อ
หนุ่มแดนนี่
ขอเสื้อสกูไม่ดูสกูไม่ดู
เลยคือกูไม่ดูครับโอเคข้อต่อไป
อุ้ย
บักบันนี่
ฮะ
อุ้ย
ลูนี่ตูน
ใช่เหรอ
ยืนยันคำตอบไหมครับ
อันเนี้ย
ยืนยัน
ก็บักบันนี่
บับบันนี่
ตอบอะไรบ๊อบบันนี่นะ
เออ
บ๊อบบันนี่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เฮ้ย
โอเคข้อต่อไป
ทวิตตี้
ทวิตตี้
ทวิตตี้ใช่
ยังไม่ถูกครับ
เหี้ยอะไรวะเหลืองเหลืองอะไรวะเหลืองเหลืองสัตว์เหรอ
กาฟิวเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเออ
กาฟิว
ไปเอาไว้
เอาอะไรยืนยันคำตอบไหม
ตอบตอบตอบ
กาฟิว
กาฟิลนะกาฟิลเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เออ
ครับโอเคข้อต่อไปครับ
อุ้ย
อุ้ย
ยังอยู่ในหมวดหมู่สัตว์เหมือนเดิม
เชี่ยอะไรวะ
Cow and Chicken
ยังไม่ถูกครับ มันเป็นตัวที่เก่งมากแต่แบบดูหน้านิ่งๆ เป็นสัตว์หน้าย่น
หน้าย่น
แสดงว่าแก่แล้ว
หมาบูลด็อก
เป็นหมาครับ
หมาตัวนั้นไงพี่ปี
ตอบแล้วครับต้องตอบแล้ว
ซอฟซอฟ
อะไรบ่องชูบ่อง
ไอหมาหน้าย่นที่มีลูกอ่ะ
มันชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไรวะ
หมดเวลาครับเฉลยคือ
โอ้ยยาวๆแต่มันชื่อเรื่องอะไรวะ
ไม่รู้
นี่แหละไอ้ตัวนี้แหละจะไม่รู้ชื่อเรื่องที่อะไร
เดาว่าอะไรเมื่อกี้
เฮ้ย
โอเคข้อต่อไปครับ
อุ้ย
Powerpuff Girl เฮ้ย
หน้ากากเขาว่าพับไอ้นี่มันไอ้ลิงไอ้ลิงอ่ะ
Powerpuff Girl
โมโจโมโจ
ไม่
ยืนยันคำตอบนะ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
Powerpuff Girl นะ
เขาพับเกอร์
ยืนยัน Powerpuff Girl
เฉลยคือ Powerpuff Girl ครับ
เหี้ยนึกว่า
โอเคข้อต่อไป
อันนี้ก็ Powerpuff Girl
จอห์นนี่
ใช่
จอห์นนี่อะไรครับ
ตอนนี้บาโวเหรอ ตอนนี้บาโว
จอห์นนี่บาวเวอร์
ใช่เหรอ
จอนนี่ตัดต่อวะ
ตอนนี้บาโว
ไม่ใช่อานันต์
นี่
จอห์นนี่บาวเวอร์ยืนยันคำตอบไหมครับ
เต้นด้วย ยืนยันคนเดียว ตอนนี้บาโว
เฉลยคือถูกต้องครับ
ตอนนี้บาโวนี่เต้นนี้ด้วย
โอเคข้อต่อไปครับ อุ้ยลายเส้นคุ้นๆ
อ๋อเคอร์เลต
เฮ้ย
เฮ้ยใช่
รู้ได้ไงรู้ได้ไงรู้ได้
เออใช่
เหรอ
ไง รู้ได้ไง
ลองตีน
จับรองเท้าได้
เวอร์เรียนโอดิฟ
อ๋อยืนยันคำตอบนะ เฉลยคือเคอร์เล่ครับ
ใช่วะ อ๋อนู่นไง
โอเคต่อไปข้อต่อไปนะครับ อุ้ย
อะไรอ่ะ
อะไร
รถรันเนอร์ปีมินให้บอกว่ามั่วมากเลยไอ้เหี้ย
ยังไม่ถูกครับ
อะไรนี่
Tom and Jerry เหรอ
Tom and Jerry เหรอ Tom and Jerry
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันคำตอบยืนยันแต่ไม่ค่อยชัวร์
ยืนยันคำตอบนะ เฉลยคือ Tom and Jerry คร
เฮ้ยั
บโอเคข้อต่อไป
เป็นโต๊ะ
อุ้ยโต
โดนแน่นอน
น เดี๋ยวโตน
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
ดูจากผมก็
ผมดำ
รู้จักผมอ่ะ
รู้
แน่ใจหรือเปล่า
เก่ง รู้เพราะว่าเก่งอุ้ย
โอเค แน่ใจหรือเปล่าอุ้ย
แน่ใจ
อุ้ย
เหมือนจะไม่ใช่เลย
มีอุ้ยด้วย เฮ้ยเดี๋ยว ฟิสโตน
เฉลยคือฟลินสโตนครับโอเค ข้อต่อไปครับ
อุ้ย
อุ้ยชาวเดอร์
ชาวเดอร์
เหรอ
ไอ้สัตว์
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยัน
ชาวเดอร์
รู้เพราะอะไรรู้เพราะอะไร
เลย อะไรวะเนี่ย
อยู่ในร้านอาหารด้วย
โอเคเฉลยคือชาวเดอร์
ชาวเดิน
ข้อต่อไปครับ
แฟตแจ็ค
ลูกอม
ลูกอมเป็นของโปรดมัน
นี่
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ตอบไปเลย
ยืนยันนะเฉลยคือแฟบแจ็คครับ
โอ้
โอเคข้อต่อไป
ออกกี้ออกกี้หน้าบ้าน
อ๋อ
ออกกี้
นี่
กับ
อันนี้
เรื่องอะไรตัดปะ
ใช่
ใช่
เออ
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยัน
โอเค เฉลยคือออกกี้กับแก๊งแมลงสาบครับโอเคข้อต่อไปข้อนี้มอนตอบได้แน่นอน
โอ้ย
ไอ้บอลตอบเลยไอ้บอลตอบเลย
เป็นเทนครับ
เป็น
ตอบว่า
เอเลี่ยน
เออนี่
เป็นเทนครับ
เป็น
เฉลยคือเป็นเทครับ โอเคข้อต่อไป
มิสเตอร์บี
มิสเตอร์บีน
เวอร์ชันอะไรครับ
ไม่ใช่
แอนิเมชัน
ยืนยันคำตอบไหม
ไม่ใช่
ยืนยันนะ
ต้องพูดเวอร์ชัน
ต้องพูดเวอร์ชันด้วยเหรอ
เฉลยคือมิสเตอร์บีน The Animate ครับ
โอ้ต้องพูดเวอร์ชันด้วย
ใช่โอเคข้อต่อไปครับ
ไอ้หมีนี่บอลตอบเลย
อะไรนะมีสามตัวปะ
เออชื่ออะไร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 
มีแบบแรงมีแบบแรง
เรือแม่
ถูกป่ะไอ้เหี้ยถูกป่ะก่อน
เฉลยคือถูกต้องครับมาเลยไป
เฮ้ย
อันนี้เป็นข้อสุดท้ายนะครับ
เอ๊ะใช่มี
อะไรอ่ะ
เออเอ๊ะเออ
บ้านประจัน
ใครวะ
เอ๊ะอะ
ฟลอตเตอร์
เอาแล้ว
ฟอสเตอร์เลยครับ
มีชื่อเยอะ
ยังไม่ครบยังไม่ครบ
ฟอเตอร์เฮาส์
โฮม
เฮาเหรอ
ฟอเตอร์เฮาส์
โฮม
อิเมจิ
เฮา
ฟอเตอร์เฮาส์
อีอีโฮมเฮา
บ้านจินตนาการ
นี่เขาตอบแล้วชื่อภาษาไทยพูดเลย
อะไรนะอะไรนะ
ฟอสเตอร์กับบ้านจินตนาการ
นี่เป็นไง
ยืนยันคำตอบไหมครับ เฉลยคือถูกต้องครับฟอสเตอร์ โอเคหมดแล้ว
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย